ฟุตบอลโลก 2022 เดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ เราได้ 16 ทีมเข้ามาสู่รอบน็อกเอาท์ในรอบนี้ รอบนี้ทีมไหนแพ้ตกรอบทันทีนะครับ ไม่มีคำว่าเสมอด้วยนะครับ เพราะว่าจะลงแข่งขันกัน 90 นาที หลังจากจบ 90 นาที ถ้ายังหาผู้ชนะไม่ได้ ต่อเวลาไปอีก 30 นาที และถ้าหากว่ายังไม่รู้เรื่องครับ ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษ โปรแกรมการแข่งขันประจำวันนี้ครับ 2 คู่ที่จะลงสนามมี 2 เวลาด้วยกันนะครับ เนเธอร์แลนด์จะพบกับสหรัฐอเมริกา และก็อาร์เจนตินาจะพบกับออสเตรเลียครับ เริ่มดูกันที่คู่แรกประจำวันนี้เลยครับ ช่วงเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย เนเธอร์แลนด์จะพบกับสหรัฐอเมริกา ทีมอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์นั้นเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยการจบในตำแหน่งแชมป์กลุ่มครับ หลังจากเก็บ 7 คะแนนจาก 3 นัด ชนะเซเนกัล 2-0 เสมอเอกวาดอร์ 1-1 และชนะกาตาร์ 2-0 เข้ารอบโดยที่ไม่แพ้ใครในรอบแรกเลยนะครับ แถมยิงประตูได้ทุกนัด และเสียเพียงแค่ 1 ประตูจาก 3 นัดในรอบแรก ลูกทีมของหลุยส์ฟานเกาเน้นฟุตบอลสไตล์ที่แน่นอนครับ รับแล้วก็สวนกลับ ดูได้จากการครองบอลของทั้ง 3 เกมในรอบแรก อัศวินสีส้มนั้นไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่เหนือกว่าคู่แข่งแบบขาดลอยครับ แต่จะออกไปทางสูสีซะมากกว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ จะมีก็แค่เกมสุดท้ายเกมเดียวครับที่พวกเขาเจอกับเจ้าภาพกาตาร์ที่อัศวินสีส้มนั้นครองเกมได้แบบเหนือกว่าอย่างชัดเจนข่าวดีของทีมคือตอนนี้ได้ดาวยิงคนเก่งครับนั่นคือเมมฟิสเดปายกลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับโดยลงเล่นไปในเกมนัดล่าสุดถึง 66 นาที แล้วก็คาดว่าเกมรอบ 16 ทีมนั้นจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเดปายจะผนึกกำลังกับดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างโคดี้กักโปครับที่ยิงในรอบแรกได้ทุกนัดเลย แล้วก็ตอนนี้นำดาวซัลโวของทีมอยู่นะครับยิงไปแล้ว 3 ประตูในรายการนี้แดนกลางยังมีแฟรงกี้เดยองครับคอยขับเคลื่อนเกม ขณะที่แนวรับนั้นก็จะนำโดยเวอร์จิลฟานได นอกจากนี้ครับถ้าหากว่าหลุดจากฟานไดไปแล้วยังมีประตูที่ฟอร์มแรงอีกหนึ่งคนนั่นคือน็อปเพิร์ดครับที่พร้อมจะเป็นปราการด่านสุดท้ายให้กับอัศวินสีส้มในชุดนี้เรียกได้ว่าสภาพความพร้อมของนักเตะนั้นไม่มีใครติดโทษแบนครับพร้อมลงสนามทุกคนฟากของสหรัฐอเมริกาครับที่ผ่านเข้าสู่รอบนี้ด้วยการเป็นอันดับที่ 2 ในกลุ่ม B เข้ารอบ 16 ทีมมาโดยที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ ผลงาน 3 เกมแรกนั้นเสมอเวล 1-1 เสมออังกฤษแชมป์กลุ่มครับ 0-0 แล้วก็ชนะอิหร่าน 1-0 ในนัดสุดท้าย เก็บ 5 คะแนนเข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 สหรัฐในชุดนี้ครับนำโดยคริสเตียนพูลิซิชและติโมธีเวอาร์ซึ่งติโมธีเวอาร์นั้นเป็นลูกชายของประธานาธิบดีของไลบีเรียครับดาวเตะระดับโลกครับหลายๆคนถ้าเกิดในยุค 80-90 ก็น่าจะคุ้นชื่อกันนั่นคือจอร์จเวอาร์โดยทั้งพูลิซิชและก็ติโมธีเวอาร์นั้นยิงให้ทีมไปแล้วคนละ 1 ประตูในรอบแรกนะครับแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในการโจมตีแนวรับของคู่ต่อสู้สหรัฐนั้นต้องลุ้นหนักถึงนัดสุดท้ายนะครับกว่าจะเข้ารอบ16ทีมมาได้ด้วยการเล่นที่เน้นเกมรับไว้ก่อนในทีมชุดนี้แหละครับแล้วก็เสียเพียงแค่ประตูเดียวในรอบแรกสไตล์การเล่นรับเหนียวแน่นแบบนี้นะครับทำให้คู่แข่งเล่นด้วยค่อนข้างจะยากทีเดียว การเจอกันของอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์และสหรัฐนั้นคู่นี้เคยเจอกันมา 4 ครั้งนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องล้วนๆเลยนะครับซึ่งเนเธอร์แลนด์นั้นชนะได้ 3 และสหรัฐชนะได้ 1 แต่ที่น่าสนใจคือเกมล่าสุดครับที่เจอกันสหรัฐนั้นเอาชนะไปได้4-3 แต่ล่าสุดที่ว่านี่ก็ต้องย้อนไปถึงปี 2007 นู่นเลยแหละครับ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับเนเธอร์แลนด์ครับประตูยังเป็นน็อปเพิร์ดนะครับ3แนวรับมีทิมเบอร์เวอร์จิลฟันไดและนาธานอาเก้ ริมเส้น2ฝั่งครับมีดุมฟี่แล้วก็เดลิบินขณะที่คู่กลางนะครับคาดว่าฟานเกาจะใช้เดยองเป็นตัวหลักแล้วครับแล้วก็อาจจะมีเดลูนครับที่ยืนคู่กับเดยองมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นคลาเซนครับส่วนคู่หน้าเมื่อเดปายหายแล้วก็พร้อมจะออกสตาร์ทตัวจริงครับโดยจะจับคู่กับโคดี้กักโป ฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับประตูเป็นเทอร์เนอร์ครับ4แนวรับมีเดสคาเดอร์วิกเกอร์เรมและก็โรบินสันขณะที่3แดนกลางครับมีมูซ่าอาดัมและก็แม็กคินเซ่ตัวรุกครับฝั่งขวาเป็นทิโมธีเวอาร์และซ้ายเป็นคริสเตียนพูลิซิชครับหน้าเป้าเป็นซาเกนเกมนี้ก็คงจะเป็นเนเธอร์แลนด์ครับที่มาในรูปแบบเดิมคือเน้นเกมรับไว้ก่อนนะครับเช่นเดียวกับสหรัฐที่รับเหมือนกันแม่เกมนี้รับทั้งคู่ใครจะบุกเลยครับเนี่ย เนื่องจากว่าถ้าให้สหรัฐนั้นไปเปิดเกมลุกเข้าใส่เนเธอร์แลนด์คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าชื่อชั้นแล้วก็คลาสบอลก็น่าจะห่างกันพอสมควรเลยทีเดียวสหรัฐคงจะรับแล้วก็โต้แหละครับเกมนี้ประตูแรกสำคัญมากๆนะครับหากเนเธอร์แลนด์ได้ก่อนมีโอกาสจะปิดเกมแล้วก็คว้าชัยไปเลยครับแต่ถ้าหากสหรัฐได้ก่อนบอกเลยว่าโหยุ่งแน่ๆเลยครับแต่มองแล้วด้วยความที่อัศวินสีส้มทีมนี้เป็นทีมที่แน่นอนครับเล่นเกมของฟานเก่านั้นดูจะแน่นอนแล้วก็รัดกุมมากๆไม่น่าจะพลาดที่จะเก็บชัยชนะและก็ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายแต่จะชนะได้ใน90นาทีหรือว่าต้องต่อเวลาอันนี้ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับ มาต่อกันที่คู่ดึกของวันครับแข่งขันกันช่วงเวลา 2 นาฬิกาหรือว่าตี 2ตามเวลาประเทศไทยนะครับอาร์เจนตินาจะเจอกับออสเตรเลียอาร์เจนตินานั้นเข้ารอบมาในฐานะแชมป์ของกลุ่มนะครับถึงแม้จะแพ้ในเกมนัดแรกให้กับซาอุดิอาระเบียแต่พวกเขานั้นสามารถกลับมาได้ใน2นัดที่เหลือโดยชนะทั้งเม็กซิโกและก็โปแลนด์ครับเก็บ6คะแนนผ่านเข้าสู่รอบ16ทีมได้ก็เรียกได้ว่ากว่าจะเข้ารอบมาได้นี่แฟนๆฟ้าขาวเอาใจช่วยจนวินาทีสุดท้ายเลยนะครับ อาร์เจนตินาชุดนี้ก็นำโดยลิโอเนลเมสซี่นะครับโดยเจ้าตัวทำไป1ประตูในรอบแรกแถมนัดสุดท้ายนั้นยังมีพลาดจุดโทษอีกด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมเองก็ยังคงไว้ใจและก็เชื่อใจครับพร้อมจะสู้เพื่อลูกพี่ใหญ่อย่างเมสซี่เพื่อให้เมสซี่นั้นคว้าถ้วยใบนี้ที่เป็นถ้วยที่เมสซี่ยังไม่เคยสัมผัสนะครับออสเตรเลียครับทีมอันดับ2ในกลุ่ม D ขุนพลจิงโจ้นั้นเข้าสู่รอบนี้ด้วยการเก็บ6คะแนนเท่ากับแชมป์กลุ่มอย่างฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าเป็นรองที่ลูกได้เสียเกมเปิดหัวนั้นพวกเขาแพ้ฝรั่งเศสไปถึง4-1ครับแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็คว้าชัย2เกมติดชนะทั้งตูนิเซียและก็ชนะเดนมาร์กทำให้ผ่านเข้าสู่รอบนี้ได้นะครับออสเตรเลียทีมนี้ไม่ได้มีสตาร์โดดเด่นเหมือนในยุคที่เราคุ้นเคยนะครับยุคที่มีแฮร์รี่คิลส์และก็มาร์ควิดูก้าแต่ก็จะใช้ทีมเวิร์คเข้าสู้เลยครับคู่นี้นี่การเจอกันของอาร์เจนตินากับออสเตรเลียเจอกันมาแล้ว2ครั้งนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องทั้ง2เกมในปี 2005 และก็ 2007 โดยอาร์เจนตินาชนะได้ทั้ง 2 เกม ไปดูคาดการณ์ 11 ตัวจริงกันหน่อยนะครับ อาร์เจนตินาในระบบ 4-4-2 ครับ ประตูเป็นเอมี่มาร์ติเนสนะครับ แบ็คขวาเป็นมอนทรีอัล คู่เซนเตอร์นี่น่าจะใช้ทางด้านของโอตาเมดี้จับคู่กับลิซันโดมาร์ติเนส ฝั่งซ้ายเป็นอาคุนย่านะครับที่โดดเด่นในเกมรุกแดนกลาง 4 คนนะครับ คู่กลางเป็นโรดิเกสกับโรดิโกเดลพอลขณะที่ฝั่งซ้ายนั้นจะใช้แม็กลิสเตอร์จากไบรตันนะครับ แล้วก็ขวานั้นเป็นอังเกลดิมาเรีย คู่หน้าครับเป็นลาตาโรมาร์ติเนสจับคู่กับกัปตันทีมอย่างเลโอเนลเมสซี่ ไปดูทางฝั่งของออสเตรเลียกันบ้างนะครับ ประตูเป็นแมตต์ไรอันนะครับสี่แนวรับมีดันกาดชอตตาโรเวส แล้วก็เบไฮนะครับขณะที่แดนกลางครับคู่กลาง 2 คนเป็นอารอนมอยกับเออร์วิน ฝั่งซ้ายและขวาครับ ฝั่งซ้ายเป็นกูดวินนะครับ ขวานั้นใช้เล็กกี้ คู่หน้าครับเป็นแม็กกี้จับคู่กับดุก ความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับด้วยอาร์เจนตินาที่ผ่านเกมกดดันแล้วก็เกมยากมาแล้วนะครับอาร์เจนตินาพวกเขาน่าจะรู้แล้วครับว่าต้องเล่นแบบไหนเล่นอย่างไร ในการเจอกับทีมที่เน้นเกมรับอย่างออสเตรเลียนะครับเชื่อเลยครับว่าทางด้านของออสเตรเลียเองจะเล่นเกมรับแบบรับเต็มๆแล้วครับแล้วก็ค่อยรอสวนกลับแต่ว่าแหมจะต้านทานเกมรุกฟ้าขาวที่หลากหลายกว่าค่อนข้างจะยากนะครับเกมนี้อาจจะเหมือนกับเกมที่ออสเตรเลียเจอกับฝรั่งเศสนั่นคือพวกเขาจะแพ้ไปนะครับไม่สามารถจะต้านทานเกมรุกที่ยอดเยี่ยมของฟ้าขาวได้ครับเกมนี้ฟ้าขาวผ่านได้ไม่ยากนะครับติดตามโปรแกรมครับสรุปผลการแข่งขันรวมไปถึงเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับได้ที่นี่คอกีฬานะครับแล้วก็พรีวิวก่อนเกมมีให้ดูกันทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคอกีฬาอินไซด์นะครับ EP นี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ